เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะสาวๆคงจะต้องระวังเรื่องการซื้อครีมให้มากขึ้นเพราะว่าล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขได้จับแล้วสำหรับครีมเถื่อนที่อ้างสรรพคุณเกินความจริงนะคะที่สำคัญเป็นครีมที่ตักใส่กระปุกแล้วขายอยู่แถวปทุมธานีนี่เองนะคะ
อืม ก็ใช่ไง
ดังมากยี่ห้อนี้นะพี่ตั๊ก
ตอนนี้นะ นะคะต้องมาคุยกันเรื่องนี้หน่อยนะคะสำหรับตอนนี้ขอต้อนรับคุณประสิทธิ์ศักดานรงค์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะสวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีฮะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
เออเป็นยังไงคะเรื่องนี้ผมมีคนร้องเรียนมาเยอะมีผู้เสียหายเยอะให้ท่านแจ้งหน่อยค่ะอธิบายหน่อย
ครับสวัสดีครับ ครับ คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับคือทางอย.เองนะครับแล้วกับร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับดูเนื่องจากว่าเครื่องสำอางที่ใช้กันอยู่ทั่วไปตอนนี้นะฮะบางทีก็ได้คุณภาพบางทีก็ไม่ได้คุณภาพ
อืม
บางทีตอนมาขอเลขจดแจ้งก็ขอถูกต้องแ
ครับ
อืม
ต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าคุณภาพเขาลดลงไปหรือเปล่า
อืม
ทีนี้อย่างบางคนเนี่ยนะฮะที่ใช้เนี่ยเกิดอาการแพ้
อืม
ซึ่งแพ้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแจ้งเรามาได้นะครับตามสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยมีความมั่นใจว่าผ่านอย.แล้วจริงๆการผ่านอย.เนี่ยเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะ
อืม
อืม
ครับว่า ไม่น่าที่จะมีการแพ้
อืม
แต่นอกจากนั้นยังมีการแพ้เฉพาะบุคคลได้ด้วยเช่นกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเ, เวลาจะใช้ทุกครั้งนะครับเครื่องสำอางทุกชนิดเนี่ยอยากให้ทดลองใช้ก่อนนะครับทาบริเวณท้องแขนก่อน
ค่ะ
ท้องแขนหรือคอนะคะทางตรงตรงตรงเนื้อที่อ่อนค่ะ
หรือคอครับผม ครับผมแล้ว
แล้วอย่างนี้เอ่ออาการแพ้ที่เกิดขึ้นเนี่ยรุนแรงมากไหมคะ
แล้วแต่ครับบางคนแพ้มากบางคนแพ้น้อยฮะยากอย่างบางคนถ้าแพ้มากเนี่ยนะฮะก็จะเกิดอาการเป็นผื่นชัดเจนแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
อืม
แพ้น้อยๆอาจจะเป็นผื่นเรื่อยๆนะครับ
จิ๊บจิ๊บนะคะ
อืม
แล้วเคยมีแบบอันตรายถึงชีวิต
แต่
ถึงชีวิตมีไหมฮะ
เลยไหมคะ
คืออย่างนี้ครับณตอนนี้ยังไม่ได้พบนะครับแต่ถ้า
อืม
ค่ะ
สมมติว่าสะสมไปมากๆและแอบใส่สารบางตัวเข้าไปเนี่ยยังตอบ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
สาเหตุเนื่องจากว่าถ้าบอกว่าขาวใสภายในข้ามคืน
นี่แหละอัน
นะครับหรือ
น่ากลัว
นี้แหละโฆษณาเกินจริงนะคะ
อะไรเนี่ย ครับ คือคือถ้าเป็นการโฆษณาเกินจริงครับพี่ตั๊กอย่างแรกเนี่ยเรามองก่อนเลยนะว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนำพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงและที่
เฮ้ยอีบ้า
อืม
สำคัญเนี่ยคงไม่มีครีมไหนในโลกนะฮะสามารถ ขาวได้หรือ
รวดเร็วขนาดนั้น
รวดเร็วภายในข้ามคืน
ค่ะ
เราต้องสังเกตก่อนเลยว่าอาจจะต้องเจือปนสารใดเข้าไป
ซึ่งอันนี้รู้สึกจะมีสารประหลอดแต่จริงๆเนี่ยคงต้องแจ้งนิดนึงนะคะว่าเนื่องจากพี่ก็รู้เรื่องครีมอยู่บ้างครีมทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ชั้นนำเนี่ยซึ่งทุกคนมีสิทธิ์จะจะแพ้อาการแพ้ต้องมีบ้างแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเปอร์เซ็นต์มากเนี่ยจะแพ้เพอบวมแดงอันนี้ก็เป็นที่สังเกต
ครีม
ครับ
ว่าอาจจะมีสเตียรอยด์หรือสารประหลอด
ครับ
ก็สเตียรอยด์
ถูกไหมคะ
ครับหรือหรือไฮโดร
อ๋อลักษณะ
ซึ่ง
ควิโนน
นั้น
ส่วนพรีเซนเตอร์ครีมฮะครีมตัวนี้
ครับ
ไอซ์
น้องไอซ์อภิสดา
น้องไอ
เป็นยังไง
เนี่ย
ซ์เป็นไงเราจะยังไงฮะ
ออกมาบอกว่าไม่รู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องดูแลเออจริงๆอีกหน่อยจะรับงานอะไรจะต้องดูรายละเอียดตอนนี้คือดาราเนี่ย
ต้องดูค่ะต้องดูต้องดู
เนาะ
ไปรับถือครีมกันเยอะต้องยอมรับ
เออ
ใช่
มันคือดาราเนี่ย
พรีเซนเตอร์อย่างเขาจะโดนไหม
จะโดนอะไรไหมฮะ
เออ
คืออย่างนี้ฮะวุฒิคือเรื่องของเรื่องนะฮะพรีเซนเตอร์คือส่วนของพรีเซนเตอร์
ครับ
เขาเขาขาดเจตนาเขาไม่ทราบ
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะถ้าเขาทราบแล้วก็ไปทำนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมค่ะ
ครับ
แต่อย่างของไอซ์เนี่ยชัดเจนว่าเขาไม่ทราบ
เขาไม่ทราบเลย
เพราะฉะนั้นเขาไม่ผิด
ไม่
อืม
ใช่ไหมฮะไม่เกี่ยวข้องเพราะไม่อย่างนั้นต่อไปใครมาขอใครเป็นพรีเซนเตอร์กันก็โอ้
เกี่ยวข้องค่ะ อืม
ก็ต้อง
ลำบากใจ
ก็ต้อง
ระวังเนาะใช่
กันน่าดู
อ่ะให้ให้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ
มันเป็นอะไรอ่ะคุณคุณวูดดี้มันเป็น
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ ผมให้ดูดูดูยี่ห้ออันนี้ HADA เราทราบกันอยู่แล้ว
เขาดังด้วยใช่ไหม
สามเดือนที่ผ่านมาผมเห็นในโซเชียลมีเดียดาราพริตตี้โน่นนี่นั่นชูกันเยอะมากเพื่อจะ
ดังมาก
อ๋อ
โฆษณาและดูดูด้านข้างนะฮะดูด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นข้อความมาซูมเข้าไปอีกครับมันเป็นข้อความภาษาญี่ปุ่น เป็นข้อความภาษาญี่ปุ่นซึ่ง
อ๋อ
อืม
ซึ่งคนที่ซื้อไปก็คงคิดว่าอ๋อมันมาจากญี่ปุ่นแล้วปรากฏว่าผมเห็นทางด้านหลังเนี่ยเขียนว่า
มาจากญี่ปุ่น
manufactured by Yuta Hada Company Limited
เออ
specially formulated by Yaha Hada in Japan expiry three years เขาบอกว่าสูตรเนี่ยเหมือนกับปรุงทำที่ญี่ปุ่น
อืม
ปรากฏว่านะฮะทางนี้ไปสืบมาไม่ได้
ไม่มี
ปทุมธานีนี่ไง
ปทุมธานีใช่ไหมฮะ
ปทุมธานี
ปทุมธานี
ปทุมธานีนี่ไง
เออ
ตักอยู่ป๊อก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 อืม
อย่างนี้ เดี๋ยวก่อนมันเลยเป็นที่สังเกตนะฮะคุณปอยนะฮะเลย แล้วอย่างนี้มันผ่านมาได้ยังไงในเมื่อมันมันก็ทำกันอยู่หลังบ้านเนี่ยกวนมาแล้วก็ไปแปะออกมาอย่างนี้แสดงว่ามันผ่านออกมาได้หรือหรือหลอกลวงอันนี้อาจจะต้อง
เออ
อย่าง
ชี้แจง
อย่างนี้ครับพี่ตั๊กคือเรื่องของเรื่องนะครับก็คือว่าเขาขอผลิตไว้ที่หนึ่งคือในเขตสะพานสูงนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งเป็นที่ที่มีมาตรฐานนะครับในการผลิตแต่ปรากฏว่าพอเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่เป็นความจริง
ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยดูว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ผลิตในที่ที่คุณมาขออนุญาต
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นความผิดอีกอีกกระทงหนึ่งแน่นอนแล้วเอ่อเรื่องที่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่ทางวูดดี้พูดเนี่ยนะครับคือตรงนี้ตอนที่เข้าไปทำการจับกุมนะ
โอ้
ครับ
ครับก็ได้พูดคุยกับทางเจ้าของนะฮะน้องผู้หญิงเจอฮะเจอ
เจอเจ้าตัวเลยเหรอเป็นเป็นผู้หญิงอายุเท่าไหร่ประมาณนี้
เป็นผู้หญิงฮะเป็น ประมาณสักน่าจะไม่ถึงประมาณสักสามสิบเต็มที่
โอ้โหเด็กๆเดี๋ยวนี้เขา
นะฮะเต็มที่
เด็กๆเดี๋ยวนี้เด็กๆแล้ว
ทำเป็นทำ
เกือบสามสิบ
ค่ะ
ธุรกิจ
นะครับเอ่อตอนพูดคุยเขาก็ยอมรับนะฮะยอมรับณจุดเกิดเหตุเลยว่าที่วูดดี้พูดเมื่อกี้นะฮะว่าโฆษณาเป็นภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย
อ่า
นี่คือภาพภาพเจ้าของเหรอ
นะฮะ ครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับครับทางซ้ายฮะคนทางซ้ายครับ
ว่า
ค่ะ
ผม
นางหน้าตาดีนะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
เออ
ว่านางหน้าตาดีอยู่
ตรงนั้นนะฮะ เขา
ค่ะ
อันนี้ไอ้นี่ไม่ใช่นี่ไอ้นะเออ
ยอมรับ เออนี่ไอซ์ไม่เกี่ยวฮะ
เมื่อกี้นี่ไง
อ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะสรุปว่าเธอเธอยอมรับว่า
ยอมรับว่านั่นเป็นความคิดของเธอเองเป็น marketing ของเธอ
อ่
อ่า
เองซึ่งตรงนี้ผิด
ค่ะ
าอันนี้อันนี้
แน่นอน
แล้วแล้วทราบมาว่าตอนไปบุกจับเนี่ยคือทราบว่ามีส่วนผสมในสิ่งที่ต้องห้ามด้วยใช่ไหมคะ
คือเกินจริง อืม
ที่อย่างนี้ครับตอนนี้เองเนี่ยผมให้ทางอย.ส่งมายังกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
กำลังตรวจสอบด่วนนะครับ
ต้องแยกออกมาว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราอยากรอผลจากกรมวิทย์ก่อน
อืม เขาเขาเขาจะแยกได้เขาจะรู้เลยอย่างนี้
แล้ว แล้วอย่างนี้คือคือจะมีสารอะไรที่ต้องห้ามบ้างอะคะ
อู้เยอะเลยครับเยอะเลยอย่างอย่างเอ่ออย่างปรอทก็ห้ามนะ
อย่างเช่น ค่ะ
ซึ่ง
ครับ
อ่า
ห้าม
ไฮโดรฟีโนนก็ห้ามนะครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อโดยเฉพาะในส่วนสุดแล้วแต่ฮะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เองก็ต้องใช้ได้ไม่ไม่เกินสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูรายละเอียดอย่างเชิงลึก
อืมขั้นตอนมันเยอะขั้นตอนมันเยอะ
คือเอาง่ายๆคือ
ครับผม
ค่ะ
เวลาจะซื้อครีมอะไรก็กรุณาสติอ่ะ
เออต้องดู
บางทีคนเราไปมันเยอะเหลือเกินทุกวันนี้
ไม่บางบางทีเขาอาจจะเชื่อถือพรีเซนเตอร์ซึ่งก็เป็นไปได้เพราะงั้นเรานักแสดงอาจจะต้องกลั่นกรองหน่อยนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องมีหน้าที่กรองให้ด้วยระดับหนึ่ง
กรองก่อนที่จะ
นะแต่แต่จำไว้เลยผมว่าผมเห็นหลายๆหลายๆแบรนด์แล้วอ่ะพูดตรงๆคุณต้องดูดีๆเวลาผมดูผมดูยังไงรู้ไหมไวยากรณ์ภาษาอังกฤษหลังฉลาก
ผ่า อืม
ingredient สะกดผิดหมด
แล้วถ้าเป็นภาษาไทยทั้งหมดล่ะ
ภาษาทั้งหมด
ก็คือผลิตในบ้านเรา
อ่ะแล้วก็ต้องเช็คสิว่าจดทะเบียนที่อย.หรือเปล่า
อ่าต้องดู
แล้วถ้าเกิดคุณอยากรู้มากกว่านั้นก็ไปที่โรงงานไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือให้ทางอย.จัดการให้คืออย่างนี้ เมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งดาวน์โหลดแอปพลิเคชันล่าสุดนี้มา
ค่ะ
ผมเพิ่งรู้ว่าอย.มีแอปแล้ว
มีแอป
ชื่อว่าอย.
อ่า
Smart Application นะครับ
อ่า
คุณสามารถไปโหลดได้นะฮะที่เนี่ยแหละที่ App Store
ดีดี ดี
O R Y O R Smart Application ร้องเรียนได้เลย หรือไม่ก็โทรไปที่
ค่ะ
หนึ่งห้าห้าหก นะฮะไปที่เว็บไซต์ของเขานะฮะหรือว่าเข้าไปที่แอปก็ได้แล้วแต่นะครับ
ค่ะ อันนี้ อันนี้เราแจ้งได้ไหมถ้าเราเจอครีมที่สงสัยว่าเอ้ยมันทำไมมันน่ากลัวหรือมันมีสารต้องห้ามอะไรจะแจ้งได้ไงคะ
แจ้งได้ตลอดเวลาครับ
ครับ
แจ้งไปที่
สายด่วนสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกนะครับ
อืม
อ๋อหนึ่งห้าห้าหก
ได้ได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าสมมติคนบางคนเออคู่แข่งมาแกล้งกันเองล่ะ
เออเป็นไปได้ไหมฮะ
โอ้อย่างนี้ผมถือว่าเป็นการช่วยกันตรวจสอบนะครับให้กับผู้บริโภค
ครับ เยี่ยม
แล้วเขาผิดจริงไหมฮะถ้าเกิดผู้แข่งมาแกล้งเขาอาจจะไม่ได้ผิดจริง
ถ้าไม่ผิดจริงคนที่มาแจ้งก็ก็ก็ต้องผิด
คือณ
อ่
นะครับ
วันนี้ต้องต้องยอมรับว่ามีคนไอ้ครีมตัวเนี้ยมันดังดังซะเหลือเกินแต่มันแปลกตรงที่ว่าบางคนบอกอู้ฮาดาฮาดาไปหาซื้อที่ญี่ปุ่นตอนนี้ญี่ปุ่นไม่มีวีซ่านี่ไปที่ญี่ปุ่นหาฮาดาโตเกียวนาบิ
าให้เป็นที่รู้ เออไป ในฮาดาอะไร
เนี่ย
หาไม่เจอ
ฮาดา
มันแดงเพราะหาฮาดะไม่เจอนี่ไงที่ญี่ปุ่นนี่ไง
อ๋อใช่ไง
เออ
ฮาดะ where is ฮาดะอู้คนญี่ปุ่นตกใจฮะ
เออ ใครที่คิดจะโกงประชาชนอะไรแบบนี้คุณหยุดซะอ่ะ
ต้องดู
เออ
หมดเวลาแล้วช่วงนี้นะฮะขอบพระคุณ
อ่ะหมดเวลาช่วงนี้ขอบคุณคุณ
ครับผม
มากครับ
วิสิตขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ศักดานรงค์
ขอบคุณครับ